หนึ่งอาทิตย์นี้ก็คือจะบานเต็มที่แล้วก็จะร่วงไปครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูดอกซากุระหรือดอกพญาเสือโคร่งนะครับ เดี๋ยวตามไปดูว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ ไป ตอนนี้กำลังบานได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าความสวยงามของพญาเสือโคร่งจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ไป ครับสำหรับดอกซากุระหรือพญาเสือโคร่งเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาบานประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ครับ ซึ่งขุนช่างเคี่ยนที่นี่ก็ถือว่า
Wow.
เป็นพญาเสือโคร่งที่สวยมากนะครับ ดูนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ ถ้าใครจะมาก็มาช่วงนี้นะครับ ประมาณมกราคม สามารถที่จะมาเที่ยวได้ครับ ไปเดี๋ยวเดินไปดูกันครับ ครับสำหรับพญาเสือโคร่งนะครับ ก็จะบานประมาณช่วง มกราคมถึงปีใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีเวลาบานประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ
Wow.
ซึ่ง หนึ่งอาทิตย์นี้ก็คือจะบานเต็มที่แล้วก็จะร่วงไปครับ ซึ่งขุนช่างเคี่ยนก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่ดอกซากุระสวยที่สุดครับ
Wow.
สำหรับคลิปตามหาดอกซากุระที่ขุนช่างเคียนนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค ครับสำหรับ ดอกซากุระ เอาใหม่ ดอกซากุระ เอาใหม่ ครับสำหรับพญาเสือโคร่งนะครับ ก็จะบานประมาณช่วง มกราคมถึงปีใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีเวลาบานประมาณสัก สองถึงสาม เดือน สองถึงสาม เดือน มีเวลาบานก็ประมาณช่วงสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ
Wow.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูดอกซากุระหรือดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ที่ดอยสุเทพกัน ที่ดอยสุเทพกัน ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ